คุณแม่หนูจะเอามันสวยมาก หนูอยากได้ หนูอยากได้
ไม่หนูให้ไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ
ไม่อย่างนั้นหนูจะโมโหหนูจะไม่ไปเล่นน้ำกับแม่แล้วนะ
ลูกฉันอยากได้ โอ้โอ้เดี๋ยวก่อนฉันลูกพูดเดี๋ยวแม่เอาให้ลูกนะ
คุณแม่คะนี่มันชุดใครนะคะ คุณแม่ซื้อให้หนูใช่ไหมคะ
อะไรกันลูกไหนดูสิ ชุดนี้เหรอแม่ไม่เคยเห็นนะ
เห็นมันอยู่ข้างบนห้องของนางใหม่อ่ะ
อ๋อของนางใหม่เหรอ เอ๊ะแล้วมันจะมีเงินซื้อเหรอลูกแม่ไม่เคยซื้อให้มาเลยนะ
ผู้ชายซื้อให้มันแน่เลยแม่
ไหนดูสิ เออมียี่ห้อหรือเปล่าอุ้ยมียี่ห้อด้วยลูก
ยี่ห้ออะไรวะเนี่ยแม่
เนี่ยแม่เพิ่งไปซื้อชุดว่ายน้ำมาให้หนูเนี่ยเดี๋ยวก่อนแม่ขอเรียกมันสิ นางใหม่ นางใหม่
นางใหม่
ถ้าเธอจะอ่อนน้อมขนาดนี้นี่นะฉันขอถามอะไรอย่างหนึ่งซิ เนี่ยชุดเธอหรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะคุณแม่คุณแม่ไปเอามาได้ไงคะ
อุ้ยฉันชอบอะฉันอยากได้ มันสวยมากเลยอะ
ลูกสาวฉันอยากได้เอาให้ลูกฉันก็แล้วกันนะ
ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้
มันเป็นของแม่หนูนะ
ไม่ได้ได้ไง
ไม่ได้ไม่ได้เพราะของแม่เธอเหรอแม่เธอก็คือ เมียเก่าผัวฉันนะสิ กับใจนะฉันจะให้ลูกฉัน
คุณนายคะอย่าให้เลยนะคะเนี่ยเป็นของขวัญที่แม่หนูซื้อให้หนูให้ไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ
คุณแม่หนูจะเอามันสวยมาก หนูอยากได้ หนูอยากได้
อ๋อนี่ลูกฉันบอกว่าลูกฉันอยากได้
ไม่อย่างนั้นหนูจะโมโหหนูจะไม่ไปเล่นน้ำกับแม่แล้วนะ
โอ้โอ้เดี๋ยวก่อนฉันลูกพูดเดี๋ยวแม่เอาให้ลูกนะชุดเนี้ยราคาไม่กี่บาทเดี๋ยวฉันจะให้ตังค์แกนะนางใหม่ ชุดเนี้ยก็คงประมาณ 2,000 อ่ะเดี๋ยวฉันจะให้ 3,000 เลยโอเคไม่จะได้จบๆไปอ่ะเข้าใจไหมจ๊ะฉันไปเอาตังค์ก่อนเราตรงนี้นะห้ามปฏิเสธห้ามพูดอะไรฉันจะเอาฉันก็คือจะเอาจ้า
เป็นไงนางใหม่แกสู้บุญบารมีของฉันไม่ได้หรอก
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
แม่หนูอยากไปเปลี่ยนชุดแล้วอ่ะ
โอ้ไปเปลี่ยนให้แม่ดูหน่อยได้ไหมลูก
ยังไม่อยากใส่อะใส่พรุ่งนี้ก็แล้วกันนะ
วันนี้แหละลูกจะได้สมหน้ามัน
โอ้
เร็ว
ทำเป็นนั่งเศร้า
นางใหม่แกหันหน้ามาหาฉันสิอ่ะเดี๋ยวฉันจะเอาตังค์คืนให้เธอนะ เอ้ยเธอนี่นะ อะไรกันเนี่ยฉันลืมเหรอเนี่ยฉันลืมกดเงินสดมานะ โอ้ตายละมี22 บาท อ่ะ ใหม่ฉันให้เธอ22 บาทก่อนนะที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเอามาให้นะจ๊ะพอดีว่าฉันไม่มีเงินสดนะจ๊ะ ต้องขอโทษด้วยนะเธอเก็บไม่ดีเองเห็นไหมลูกฉันก็เลยอยากได้เลยอะ ต่อไปเธอไม่อยากให้เห็นนะเธอก็กรุณาหาตู้เซฟหรือว่าอะไรก็ได้เอามาใส่ก็แล้วกันนะเข้าใจไหมจ๊ะอุ้ย
แม่เลี้ยงก็ให้มาแค่22 บาทไม่พอกินข้าวเลยอะ ชุดนั้นก็เป็นชุดที่แม่ซื้อให้ในของขวัญวันเกิดด้วยอะ ทำยังไงดีถึงจะได้ชุดคืน
นางใหม่เป็นไงบ้างฉันสวยไหม นี่ฉันถามแกทำไมแกไม่ตอบฉันว่าฉันน่ะสวยไหม
จะขึ้นห้อง
อะไรของแกเนี่ยฉันจะฟ้องคุณแม่นะ คุณแม่คะ คุณแม่ คุณแม่
โอ้ยอะไรชมพู่ว้าวลูกสวยจังเลยลูกโอ้โห
สวยไหมแม่ นางใหม่อะแม่มันโกรธหนูอะ
เอาโกรธลูกได้ยังไงแม่อุตส่าห์ให้ตังค์มาตั้ง
ก็มันโกรธหนูอะ
22 บาทโกรธทำไม
มันสะบัดใส่หนูแล้วมันก็ขึ้นห้องไปเลยอะแม่ต้องจัดการมันนะ
สะบัดนี้เหรอลูก
ไม่
สะบัดยังไง
อย่างนี้เลยแม่
มันทำแรงกับลูกขนาดนี้เลยเหรอลูก
อืม
เดี๋ยวแม่จัดการมันทำยังไงดี เอางี้ดีกว่าเราขอผลโหวตดีกว่าว่าเราจะจัดการนางใหม่มันยังไง
ใช่
ใครอยากทำแม่เลี้ยงพี่เลี้ยงหรือนางใหม่ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผลโหวตใครเนี่ยเยอะกว่ากันค่ะ แต่ต้องโหวตให้พวกเราสองคนนะลูกน้องเพราะเราน่ารักไม่เคยทำร้ายใคร
ช่วยโหวตให้ใหม่จังด้วยนะคะ ให้แม่เลี้ยงกับพี่เลี้ยงไม่ทำร้ายใหม่จัง อย่าลืมโหวตกันมาเยอะนะ บ๊ายบาย
ไม่ได้นะ
อยู่ฝ่ายไหนอย่าลืมคอมเมนต์นะคะไปดีกว่าชมพู่